ประชาชนเขมรนับล้านกลายเป็นยาจกค่ะ หลังไทยเอาจริงไม่ต่อวีซ่าแรงงานเขมรทำให้บางส่วนต้องกลับบ้านเกิด แถมตกงานซ้ำซ้อนแย่งอาชีพกันรายได้ก็เป็นศูนย์ค่ะ โดยแรงงานกัมพูชาถึงกับโอดครวญอย่างหนักเลยแหละค่ะ กับมาตรการที่ไทยปิดตายไม่มีอีกแล้วสันติภาพสำหรับกัมพูชา ยกแรกก็เจอไทยสวนจุกไม่ต่อวีซ่าแรงงานเขมรที่หมดอายุทำให้บางคนถึงกับน้ำตานองจำใจต้องกลับบ้านเกิดแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะโดยคนเขมรบางรายค่ะ ก็สุดอัดอั้นตันใจถึงกับลงคลิปโอดกลับมาจากประเทศไทย มาเขมรสี่เดือนกว่าแล้วยังไม่มีงานทำ ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรจะใช้หนี้เขา แค่หางานก็ยังไม่ได้
បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួយឆែជួយចែករំលែកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំជាពលករមកពីប្រទេសថៃបួនខែជាងហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកធ្វើការនៅប្រទេសខ្មែរយើងនឹងហើយអត់មានបានលុយបានកាក់ទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអើយនេះហើយនេះឯងបានថាខ្មែរសម្លាប់ខ្មែរហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពេលនេះវេទនាហើយពលករខ្មែរយើងដែលមកពីប្រទេសថៃហើយខ្លះគ្នារត់លូនត្រឡប់ទៅវិញខ្លះគ្នាក៏នៅចាំមើលច្រកគីបើកណាដើម្បីអុយដើម្បីរកប្រាក់មកបង់ធនាគារគ្រប់គ្នាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអ្នកដែលជំពាក់ធនាគារច្រើនណាស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំជាពលករមកពីប្រទេសថៃមកធ្វើការក្នុងប៉ុស្តិ៍ក្រុង។
โดยข่าวท้องถิ่นกัมพูชารายงานโฆษกกระทรวงแรงงานยังคงเรียกร้องให้แรงงานชาวกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเดินทางกลับประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกดำเนินคดีหลังจากมีข่าวว่านายอนุทินตีกลับไม่อนุญาตให้แรงงานชาวกัมพูชาที่ใบอนุญาตหมดอายุอยู่ในประเทศไทยตามที่รัฐบาลก่อนเสนอไว้ในครม.เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้าจากการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่ามีแรงงานสัญชาติกัมพูชาเกือบ หนึ่งแสน คนที่ใบอนุญาตทำงานสิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า และไม่สามารถยืนยันตัวตนหรือที่อยู่ได้อย่างชัดเจน หากอนุญาตให้อยู่ไทยต่อโดยไม่ผ่านการตรวจสอบอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงรวมถึงปัญหาการลักลอบเข้าเมืองหรืออาชญากรรมข้ามชาตินั่นหมายความว่าหลังจากนี้แรงงานชาวกัมพูชาจำนวนดังกล่าวต้องเดินทางกลับบ้านเกิดที่ประเทศกัมพูชาทั้งหมดและแน่นอนว่ารัฐบาลกัมพูชายินดีต้อนรับทุกท่านเหมือนกับแรงงานกัมพูชาชุดก่อนที่เดินทางกลับมาราว เก้าจุดหนึ่ง แสนคนตามที่สถาบันทรัพยากรการพัฒนากัมพูชาได้อ้างอิงตัวเลขไว้ในช่วงที่เกิดการปะทะเดือนกรกฎาคมแต่อย่างไรก็ดีจากตัวเลขเดิม เก้าจุดหนึ่ง แสนคนที่เดินทางกลับกัมพูชาในชุดก่อนมีการคาดการณ์ว่าความยากจนในครัวเรือนกัมพูชาอาจเพิ่มสูงขึ้นจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่มีในประเทศขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า โดย ซี ดี อาร์ ไอ ระบุว่ามีชาวกัมพูชาเดินทางกลับประเทศมากถึง เก้าจุดหนึ่ง แสนคนในช่วงไตรมาสที่ สาม สองพันยี่สิบห้า แต่มีงานทำในประเทศเพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คืองานทำใหม่ค่ะ ตกงานถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นตัวเลขราว เจ็ดแสน คน ซึ่งก็ดูน่ากังวลตัวเลขเหล่านี้พวกเขาเคยมีงานทำในประเทศไทย รวมถึงผู้ที่เคยมีรายได้จากการค้าขายชายแดน ขับรถขนส่ง รับจ้างทั่วไป แม่บ้านรปภ รวมในธุรกิจโรงแรมและคาสิโน แม้แต่อาชีพขายอาหารเครื่องดื่มขนมตามแนวชายแดนสำหรับคนเดินที่ทางข้ามไปมาพวกเขาเหล่านี้เคยส่งเงินกลับมาจุนเจือครอบครัวในประเทศแต่ตอนนี้รายได้พวกเขากลับกลายเป็นศูนย์มีการกู้หนี้ยืมสินมากขึ้นแรงงานจำนวนมากหลายแสนคนกลับมาแย่งอาชีพเกษตรกรเดิมในประเทศทำให้สินค้าภาคการเกษตรเขมรล้นตลาดและมีราคาถูกการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาอาจไม่ได้ส่งผลในระยะสั้นแต่ส่งผลในระยะยาวหลายสิ่งหลายอย่างในกัมพูชากำลังวิกฤตหากไทยยังไม่ได้มีการเปิดด่านค่ะข้อมูลขั้นต้นเป็นข้อมูลเดิมสำหรับแรงงานชุดแรก เก้าจุดหนึ่ง แสนคนยังไม่รวมแรงงานใหม่ที่ต้องกลับประเทศกัมพูชาอีกกว่า หนึ่งแสนคนและเมื่อรวมกันในปี สองพันยี่สิบห้า อาจมีแรงงานกัมพูชาเดินทางกลับประเทศกว่า หนึ่ง ล้านคนซึ่งพวกเขายังต้องเจอกับความท้าทายใหม่อีกมากมายทั้งประชาชนและรัฐบาลกัมพูชาหรือไม่แน่ว่าตัวเลขความยากจนในครัวเรือนอาจพุ่งทะลุมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่คาดการไว้ค่ะ ก็อย่างที่ฮุนเซนบอกไว้นะคะว่าต่อให้ไทยปิดด่าน สองร้อย ปีหรือ ห้าร้อย ปีกัมพูชาก็ไม่เดือดร้อนค่ะ